ไปครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อน แผนที่จะเปลี่ยนไหมครับ หรือจะวิ่งตรงๆ ไป Let's go เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยให้คุณนุกซ่าแล้วกัน
ฝรั่งมันบอกว่า ฉันมี DLC ทั้งหมดมันพิมพ์ไว้มันคุยกัน แล้วมันก็เป็นแบบผมเนี่ย
อืม
งั้นผม เล่นเล่นขับไปก่อนแล้วกัน มันบล็อก
เดี๋ยวรอจบงานก่อน จบงานเดี๋ยวให้คุณนุกสร้างให้
เออแล้วพี่ลองกดหาดูดิว่ามันบล็อกไหน ผมไปกดโดนตรงไหนที่หลังผมจะได้ไปกดอีก
อืม
ผมเข้าเข้าออกออกเล่นเล่นผมไม่ค่อยมองไงแต่งรถแล้วก็ออกแต่งรถแล้วก็เล่น เนี่ยแหละ ผมเป็นคนที่เข้าเข้าออกออกเซิร์ฟอะพี่เยอะมากมากที่สุดแล้วมั้ง ทำไมไม่มี Kenworth ไอตัวนั้นให้วะมันหายไปไหน
มี900ต้องซื้อใน mod นะ ซื้อในรถ mod
ครับ
แยกหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ
Kenworth ตัวธรรมดาพี่ไอตัวที่ มัน
รถทางขวามาคันหนึ่งครับ
ตัวธรรมดา
โอเคว่างแล้ว
ตัวหน้าใหญ่ๆหน้าตุ๊ดๆมี
ในกระจกนี่มองไม่เห็นเลยวะ อืม
เนี่ย ชอบ International เป็น Kenworth เหรอ เออ อ๋อถึงว่าทำไมมันแรงมันมีเกียร์ให้เปลี่ยนรู้เรื่อง โอ้ยแหกจำหน้าก็ล่อไปแสงมา
ไฟเขียวครับผม ตรง
เดี๋ยวกันนี้หลุดกันนี้หลุด อ๋อมันแต่งมาให้อยู่แล้วนี่นะคันที่พี่เล่น ดู แต่งไป สวยดีผมว่าสวยนะ
โอ้ข้างหน้าติดรถตู้แห้ง ออกขวาโลด
ไปทางสาย
โอ้
เกี่ยวผมเลย
อันตรายเหลือเกินซ้ายก็โฉบขวาก็ติดนะโดนบีบเป็นแซนด์วิชเลยเมื่อกี้ แยกหน้าเลี้ยวซ้าย
ไกลเกือบตาย
ขวาซ้ายว่างขวาว่างเรียบร้อยเลี้ยว
เข้าในคอมดีกว่า
โหมีซ่อมด้วยว่ะ เดี๋ยวผมแวะซ่อมแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้พอดีเลย เมื่อกี้เทรลเลอร์นี่ชนทีเดียว 6% เลยนะโคตรโหดอ่ะ
ผมชนอย่างบ่อยอ่ะ ขับกับผมอ่ะเห็นทุกคนอ่ะ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
คือผมพยายามไม่ชนนะ เล่นหลายๆคนมีผมชนอยู่คนเดียวมันก็ไม่ใช่แล้ว
ซ่อมเสร็จแล้วครับ
จัดไปครับ
เดี๋ยวผมไปรอข้างนอก เออเลยจะถ่ายตรงนี้
พี่แล้วมันมีกดบล็อกกันในเกมได้ด้วยเหรอบล็อกกันในตอนเล่นได้ด้วย
นอก
มีไหม
บล็อกในคอนวอยน่าจะได้
เดี๋ยวพี่
เพราะมันมีให้กดคำสั่งบล็อกอยู่
สมมุติว่า พี่เป็นคนโดนบล็อกห้องผมพี่ก็ไม่สามารถเข้าห้องผมได้ใช่ไหม นะ
ไม่รู้อะผมไม่เคยบล็อกไง <laughs> เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยไปทำ
ใช่ เออ ผมก็ยังงงมันมาไงอ่ะเออ
แต่คงเข้าไม่ได้แหละเพราะว่าผมเข้าไม่ได้มันขึ้นว่าคุณถูกแบน
คือ
ขึ้นอย่างเงี้ยคือว่าคุณถูกแบน
ถูกแบน ผมแบนผมยังไม่ได้ลง report เลยมันไปโดนตรงไหน
ใช่นั่นแหละ
งั้นมันก็ต้องมีวิธีแก้ ต้องดูในเกมอีก
อืม มันก็ต้องเป็นฝ่ายที่เป็นคนกดแบนเป็นคนแก้ไงไอ้ฝ่ายถูกแบนมันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว
ผมจำได้แล้วตอนผมเล่นกับพี่มันมีคำสั่งขึ้นมาตรงหน้าจอนิด มันเป็นพิมพ์คำสั่งอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นคำพูดมั้งผมก็เลยกดมันขึ้นมาเว้ยกดไปแล้วมันก็ติ๊กลงไปรู้ว่ากดตรงแถวไอ้มุมนั้นหรือเปล่าไม่รู้ว่าไอ้คำสั่ง พิมพ์อ่ะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะ วันนั้นไม่เป็นแล้ว ผมไม่ได้ขับไอ้คัน
โว้ชิลมาก
อะไรนะ ไม่เอาคนมานั่งรถด้วย มอด ลองขับรถไปเที่ยวโคโลราโดสักพักนะ เข้าในคอมดีกว่า
ข้างหน้ามีป้ายซ่อมทางนะครับ ซ่อมที่ไหนวะ
คนอื่นเขาไม่เป็นมีผมวุ่นวาย ไม่เล่น คนอื่นเขา ไม่เป็นหรอกมีผมอยู่คนเดียวเนี่ย ลำบากยากแสนเข็ญ วุ่นวายอยู่กับไอ้ผมวุ่นอยู่กับไอ้เรื่องเข้าเซิร์ฟก็เข้ากับเขา เอาในคอมดีกว่า วันนี้เราต้องได้เล่น
เออ ปึ๊บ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  ข้างหน้าไฟแดงนะครับ เขียวแล้ว เคนเวิร์ดนี่กระจกข้างไม่ค่อยดีว่ะมันกว้างไปหน่อย มองไม่เห็นท้ายรถเลย
ไม่รู้จะยืดออกไปไหนเยอะแยะ
อืม บางทีเราจะแซงนี่เรามองไม่เห็นข้างๆรถนะว่ามีรถหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
พี่ได้ยินผมไหม ไม่ ครับ
บางทีจะถอยเงี้ยปกติถ้าถอยเราสามารถมองในรถได้เลยมองกระจกหลังแล้วถอยไปเสียบเลย อันนี้ถอยมองไม่เห็นหาง
ใช่ อืม
เออต้องแบบใช้เอี้ยวตัวกลับไปมองหรือว่ามองนอกรถ
มองยาก
อืม ทั้งไอ้9900ไอ้990แล้วก็900นะเป็นเหมือนกันเลย ออกแบบมาสไตล์นี้หมดเลย
โอ้เล่นคีย์บอร์ดสบายมือมากเลย
<laughs> เออ cruise control แล้วสบายเลย
ใช่ปรับขึ้นปรับลงอย่างเดียว
เออ คันเร่งแล้วก็ใช้ไอ้ตัวอย่างผมกดตัวลบตัวลบเป็นตัวกดคันเร่งแล้วกดทีเดียวไงเราไม่ต้องกดค้าง ส่วน
ก็
มือซ้ายผมก็ซ้ายขวาอย่างเดียวอะใช้แค่2นิ้วอะซ้ายขวา
ปรับขึ้น
เร่ง นานๆจะเบรกทีนึงอะไรเงี้ยก็ ไม่เมื่อยเท่าไหร่
นี่ครับ
อันนี้วิ่งตรงนะครับ อืม โอ้ข้ามแม่น้ำ แยกหน้าเราเลี้ยวขวา เลนถูกบีบเหลือเลนเดียวมะ คือ แล้วก็ตบ
ตรวจจับความเร็ว
อ๋อ
<laughs>
จำกัดเลยครับ คุณนุกตั้งไว้เท่าไหร่
จำกัดความเร็วเหรอครับ
ใช่
ผมไม่ได้ไปปรับเลย
อ๋อโอเคเฮ้ยนี่ต้องเลี้ยวขวาว่ะ ต้องตบต้องตบแล้วล่ะนี่ไงตบไปที่ <laughs>
หลบไม่พ้น AI
เออ
เครื่องนี้โคตรแรง
ผมตั้ง cruise control ไว้90อะเหยียบไปเรื่อยเหยียบไม่ถึงก็เหยียบไปเรื่อยๆเนี่ย ตบ ตบเข้าเลนกลางเลยครับ เอาเลนกลางขับช้าครับตบออกซ้าย
ไอ ไป
ชะลอนิดหน่อยครับคันหน้ามันเบรก ตบออกขวา อุ๊ยลูกค้าเร่ง ชั่วโมงครึ่ง เราขนน้ำหนักมาประมาณ 120,000 ปอนด์
200,000พี่ใช้รถบรรทุกลาก
ที่ผมเอาหางไปตบ NPC หมุนติ้วเลย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวแยกหน้าครับ แยกหน้าเลี้ยวขวา เตรียมชะลอครับ เตรียมชะลอ เลี้ยวซ้ายครับ ซ้ายว่างขวาว่างครับ เลี้ยวได้เลย โอ้โห หมดแรงเลยว่ะ ตบซ้าย แยกหน้า
โค้งก่อน
<laughs> แยกหน้าเลี้ยวขวา ว่างครับ เลี้ยวได้เลย อุ๊ย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้ มันทำหญ้าไปขายวะเนี่ย ขายหน้าเนี่ยวะ แผ่น หน้าสนามหญ้า ม้วนเก็บอย่างดี เลี้ยวเข้าบริษัทแล้วล่ะกราซี ประตูขวาน่ะ โอ้นี้แคบ ไหวไหมวะเนี่ย แคบเลยนะนี่แคบเลยนะ ชนไหมวะ โอ้โหรอดได้ไง <laughs> แคบ
อืมนะ อืม
รางรถไฟ
ทำไมไม่เปิดคาไว้ กัน
<laughs> ตกลงมา
เห็นว่ามาด้วยกันนี่กัน
อ๋อ
<laughs>
โอเคจอดไหนวะ25โหมันจอดนี้เลยเหรอ ไหวไหมเนี่ย รถไฟก็มาพอดี ตรงแล้วเปล่า เออได้ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง ได้อยู่นะ ถ่ายรูปไปก่อน แล้วกดส่ง Good work ชนไปหลายดอกเว้ย ได้ไหมครับ ว้า
ฉันไม่ตรง
แมว
ผ่านไปเลยแล้วกัน
<laughs> นี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปสักที แหมรถ เท่ๆทั้งนั้น เคนเวิร์ด หนึ่งสองสาม
การ์ดจอ
แปะโอเคเรียบร้อย